ฮัลโหลทุกคนเพื่อนๆเคยทำอะไรที่มันแบบว่าแปลกๆ แล้วก็รู้สึก proud กับตัวเองบ้างไหม แล้วก็อยากจะรู้กันไหมว่าที่ LSE นะคะ top มหาลัยในลอนดอนเขาเรียนอะไรกันแบบไหนบ้างไปดูกันเลย อันนี้ก็คือตัวเดียเองนะคะที่กำลัง present เคสคดีความอันหนึงอยู่เนาะซึ่งแบบเดียแบบไม่สนใจอะไรกันทั้งสิ้นนั่นแหละก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้าง embarrassing แต่ว่าเดียรู้สึกว่าเดียทำได้ดีมากเลย รู้สึกว่าทุกคนแบบ engage แล้วก็เฮฮาแล้วก็มีคน text มาบอกว่า good job ได้ตั้งเยอะแล้วดูอาจารย์สิยิ้ม happy มากเลยกับการฟัง presentation ของเดีย ก็ใครอยากรู้ว่าพูดอะไรก็ลองไปดูกันนะคะ
Yeah, I think I put the wrong section. Yes, <laughs> which allowed the beneficiary of the trust that derives income tax from Yes, the choice principle here. So you can see and the GAR. And then from what I see, my opinion, the judges have also weakened the GAR in a way. Everyone's okay, right? Okay. Any question? Okay, I'm going to continue now. So basically.